ดาสิให้พี่น้องฟังเนาะ ก็คือ ดาเว้าอีหยังนี่คือดาเว้าความจริงเด้พี่น้องดาเว้าด้วยหลักฐาน อย่างอัน ก่อนที่อีแม่เลวมันสิ โทรมาอัน อ้อยเอาลูกมันเนาะ อ้อยเอาลูกมันไปมันว่าให้ดาเนาะมันว่าอันมันโทรบอกลูกมันเนาะว่า คิดเบิ่งเอามองได้ดีมองได้ซัว ผู้ใดดีผู้ใดซัว บ่รู้ว่าลูกมันอ่ะไปเว้ากับแม่เลวมันว่าจังได อันแม่เลวมันจังวานจังสี่เนาะก็คือ พวกมันอันยังมูมันเนาะมูมันที่แต่ได้กี่พวกดาไปอยู่กรุงเทพเนาะ ก็ว่าแม่นมูดีมูอันนั่นเนาะ มันก็เลยพาดาไปอยู่น้ำแม่นบ่ล่ะดาเขาเว้าความเก่าความหลังซะมันก็พาดาไปอยู่น้ำเขา บัดที่นี่พ่อเมิดความหมายจากเขาเนาะ อ่าเขาก็โทรไปฟ้องแม่เลวมันว่า ดาขี้ข้านอ่าดาขี้ข้านการงานบ่เฮ็ด ยวนถ่ายกินแต่น้ำผัวให้ผัวหาเลี้ยงตลอด อันพักกันเว้าทั้งอีแม่ยาเลวหันกะเออ ก็เว้าให้ดาเนาะว่าดาขี้ข้านไปเว้าอ้อม บ้านเนาะอ้อมไอ้จังหวัดตราดหั่นละไปเว้าอ้อมว่าดาขี้ข้านการงานบ่เฮ็ดถ่ายกินแต่น้ำผัวกับแม่ยา ดาอัน ดารถเป็นขั้นแขวไหมพี่น้อง ดาเขาเว้าเถาะๆ ก็คือ อันผัวน่ะเอามาให้หยัง คันบ่กินน้ำกันบ่หาเงินซอยกัน บ่เลี้ยงบ่เกี่ยกันอ้าว แล้วแม่ย่านี่ดาเว้าตรงๆเลยดาบ่เคยได้กินน้ำของเล่าเลย มันน่ะหามาได้มันก็หายแต่ลูกมันซื้อแนวที่ดากินบ่ได้เลยเพราะว่าดาแพ้อาหารทะเล ดาจะบ่ค่อยกินอาหารทะเลอย่างกุ้งเนาะ ดาจะบ่ค่อยกินอ่ะ มันก็ซื้อแต่ของที่ดากินบ่ได้เข้าบ้าน ดาก็ใส่เงินลูกชายดาส่งไปให้ซื้ออยู่ซื้อกินอ่ะแต่ว่าบัดสุดท้ายมันก็มากินน้ำดาอ่ะ มันเว้าแต่ละเทื่อนี่มันเว้าบ่มีความหมายบ่อายกระดากเจ้าของเลย มาที่นี่ ที่ไปอยู่กับหมู่หันดากระเบิงอยู่ ดากระเบิงเออผัวเจ้าของหามาได้แทนที่สิป้อนใส่เมียเจ้าของกะบอ กับอ้าวเอาเขาเฮี้ยนเขาซ่านซะ ส่วนโตของเมียนี่บ่มีเลย ดาก็คิดนะคนเฮาคนเฮามันคิดอ่า สิไปสร้างไปแปลงหยังไปสร้างไปแปลง ไปหาเลี้ยงไผ ในเมื่อบ่มีส่วนของเจ้าของเป็นของเจ้าของอ่า ดาก็สิไปสร้างไปแปลงให้หยังยังดาไปสร้างไปแปลงอยู่จังหวัดตราดนะ มีแต่ห้อยตีนห้อยมือดาทั้งนั้นอยู่ตราดหั่นนะ ของใส่ของสอยก็มีแต่ของดาอ่าดาซื้อไว้ ดามาดาบ่ได้เอาหยังมาเลยดามาแต่เสื้อผ้าค่าคิงดาเนาะ พวกมันก็ใส่ของดา อีเมียสู้สู้มือนี่ มันก็ใส่มันก็อยู่หันล่ะพี่น้องมันบ่ยอมหนีเนาะ แต่ว่าสิให้ดาไปแย่งไปชิงไปตบไปตีดาบ่ไปแย่งบ่ไปชิงบ่ไปตบไปตี มันคือแล้วมันสมเพช ไปแย่งไปชิงมาเฮ็ดหยังในเมื่อเขาบ่ฮักมันบ่อ่าดาคิดตรงนี้ มาที่นี่ดาสิฟังคลิปนึง เออด่า ด่ายังจำใส่สมองด่าเลยอ่ะอีแม่เลวมันโทรมาออยลูกมันเนาะ ว่าด่าบ่ดีเออว่าด่าบ่ดีว่าด่าซัวว่าด่าเลว มองได้ดีมองได้ซัวมองได้เลว ถึงด่า มันพวกมันว่าดังสั้นเนาะ ลูกมันอ่ะอยู่กับด่า ด่าบ่เคยคิดจะไล่หนี แล้วก็บ่เคยคิดแจ้งตำรวจจับเลยซีดีซีซัวด่าก็คิดว่าผัวเจ้าของอ่าด่าให้อภัยมาตลอด ด่าให้โอกาสมาตลอดด่า support ทุกอย่าง บ่ว่าคือทุกอย่างล่ะไปด่า support ด่าซอย ด่าสนับสนุน ด่าให้ความรู้ทุกอย่างอยู่กับด่า แต่ว่าไปอยู่กับอีแม่เลวมันหั่นน่ะมีหยัง หายหมดทุกอย่างบัตรประชาชนประชาชนก็บ่มีตอนนี้อ่าเอกสารเอกสารที่ด่าหาให้ก็บ่มีแต่ว่าด่าก็เก็บก็รักเก็บรักษาไว้อยู่พวกไอ้ หลักฐานมันอยู่ในเมลด่าอยู่ เพราะว่ามันเป็นคนที่ไปใช้ถิ่มหลักฐานบ่รู้จักเก็บของสิ่งของเจ้าของด่าก็เลยเก็บไว้ให้ด่าลิโตนชาติเนาะ ด่าก็เก็บไว้ พวกทุกสิ่งทุกอย่างที่ด่าหามาไว้ด่าก็ถ่ายรูปเก็บไว้ในเมลของด่าไว้อืม เพราะว่าด่าคิดว่าถ้ามันกลับไปอยู่น้ำแม่มันอ่ะ มันต้องบ่มีหยังเหลือแม่นความด่าเลยบัดที่นี่อ่ะมันว่าด่าซัวเนาะเนี่ย ฟังเอาพี่น้อง พี่น้องฟังเอาเด้อ เดี๋ยว
บ่มีเงิน
ในฐานะอีหยัง
เดี๋ยวนะ
ไปขึ้นกรุงเทพบ่มีเงิน
เนี่ยฟังเอา
เอาเมียเธอเนี่ย
เนี่ยมันไปเมียไปอยู่กับเมียสู้ฟังเอาพี่น้อง
ไผ
ผู้ใดล่ะ
ขนาดถ้าถามว่าเมียเธอมันยังบ่กล้าบอกว่าผู้ใด
มันซอยกูได้บ่ล่ะ ไปขึ้นกรุงเทพบ่มีเงิน
เนี่ย
เมียเธอเนี่ยเธอคือปกป้องเขาดีแท้
ทิมเมียเจ้าของ
คือประจานเมียเจ้าของให้เขาประจานเมียเจ้าของคุณ
ไปเอาสู้ เอาสู้เขาสวนแท่นด่าใส่ของด่าเนี่ย พี่น้องว่าเป็นตะเคียดบ่ แล้วมีที่ไหน มายืมเมียเงินเมียเจ้าของ สิไปเฮ็ดงานหาเงินเลี้ยงสู้เออมันมีบ่พี่น้อง
นี่คือไปยังกรุงเทพ
พี่น้องว่า พี่น้องว่าน่าซ้ำใจบ่
ไปนั่น
เอา แล้วเมียเธอเนี่ย
เนี่ย อืม
ฮะ
ต่างคนต่างอยู่
เนี่ยมีการตัวอีกว่าต่างคนต่างอยู่ซุมื้อนี่อีอันเมียสู้หันก็อยู่สวนหันละ
เฮาบอกโตแล้วเปียกโตอย่าไปอย่าไปโตก็ว่าฟังเฮา
แล้วก็ไปเหตุการณ์เหตุงาน ก็เอาเงินมาส่งเขา อีนั่นบ่เหตุการณ์เหตุงานอยู่บ้านซื่อๆน่ะฟังเอา
คือเก่าแล้วผ่านขี้ขา
โตก็บ่ฟังเฮาไปแล้ว
มีแต่ไล่แต่แจ้งจับ
มันเป็นจังไดบัดทีเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวด่าสิให้ย้อน
แล้วเมียเธอเนี่ย
อีแม่เลวมันว่าคิดเอามองได้ดีมองได้ซัว
หึ
ต่างคนต่างอยู่กัน
มาที่นี่มองได้ดีมองได้ซัวฟังเอาจากลูกจากปากลูกมันมาที่นี่
เฮาบอกโตแล้วเปียกโตอย่าไปอย่าไปโตก็ว่าฟังเฮา
ที่เก่าและบ้านขี้ขาเนี่ย
น่ะฟังเอาพี่น้อง
โตก็บ่ฟังเฮาไปแล้ว
มีแต่ไรจะแจ้งจับ
น่ะเห็นบ่
มันเป็นจังไดบัดทีเนี่ย
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อยู่กับด่าด่าบ่เคยคิดสิไล่หนีบ่เคยออกจากปากด่าเลยไล่มันหนีน่ะ ด่าบ่เคยคิดเราบ่เคยออกจากปากด่าแล้วด่าบ่เคยคิดว่าสิเอาตำรวจมาจับสิดีสิซัวมันก็ผัวเจ้าของมันว่าพี่น้องเออด่าคิดจังสั้นเออ แต่ว่าผู้เป็นแม่นี่ติ ว่าเฮา บ่ดีว่าเฮาเลวจังสันจังสี่ว่าเฮาขี้คร้านก็ว่าด่าอยากฝากถามมันว่ามันอายปากบ่แล้วก็หมู่มัน เป็นยังไงซุมื้อนี่ แม่นหวังดีต่อเพื่อน หรือว่าหวังเลวต่อเพื่อน เขากลับไปจังสันคือเขานับหนึ่งไหมแล้วตอนนี้เขาบ่มีหยังเนี่ย คือแล้วเขาก็เออ ด่าก็บ่ได้ให้ฟังอีกคำหนึ่งเนาะที่เขาว่า เขาบ่มีหยังเลยตอนนี้ มีแต่เสื้อผ้าสามโตอ่า แล้วเขาก็ว่าเขาเป็น ชีวิตเขาเป็นหยังขึ้นเล่ร่อน ตรงนี้คือด่าตอบเลยแต่ว่า เจ้าของเฮ็ดตัวเจ้าของเอง เจ้าของบ่นักแน่น ถึงแม่สิโทรมากวนจังใด ให้แยกแยะ ถ้าอยู่น้ำด่านะพี่น้องเนี่ย ถึงมันจะเป็นรถคันน้อยมันก็เป็นของเขาแม่นบ่ แล้วบ้านก็มีอยู่เนี่ยด่ากำลังสร้างบ้านเนาะบ้านก็มีอยู่มีอาศัยบ่ต้องต้องไปเล่ร่อนบ่ต้องไปให้ อีแม่แล้วที่เคยปล่อยเจ้าของตาย แจ้งความจับไล่หนีตลอด มันน่าจะคิดได้แล้วตรงนั้น ก่อนมันที่ไปอะนะด่าก็บอกมันแล้วว่าอย่าไป เพราะว่าคนผู้เก่ามันก็คือเก่า มันก็แมนความด่า บัดที่นี้ ทั้งแม่แล้วทั้งลูกสาวมัน ยั่ว ให้มัน เลิกกับด่าเนาะ เออยั่วหน้ายั่วหลังบักห้านี่กะบักเออเออด่าขอโทษนะ เอ ไอ ด่าขอโทษด่าคือแห่งบอกแห่งมันปากเลยพี่น้อง สมองมันกวงสมองมันซัวท่านที่มันสิคิดเออตอนที่กูอ้วกเป็นเลือดนะเมียกูโทรไปทางน้ำตา อ่าโทรไปทางน้ำตาขอยืมเงินเขาทั้งแม่ทั้งลูกบ่มีไผซอย แม่นเมียกูเป็นผู้ซอยผู้เบิ่งแง่งกูแม่นลูกเมียกูเป็นผู้เบิ่งผู้แง่งกูมันน่าจะคิดตรงนั้นมันน่าจะคิดได้แล้วบัดที่นี่กับประวัติศาสตร์ซ้ำร้อยแล้วมันจะให้ด่าซอยจังไดแล้วกระทั่งอีเมียสู้หันกันยังฆ่าโตมันอยู่ มันบ่มีเมืองใดดอก ที่ สิเป็นแม่พระ เลี้ยงผัวเจ้าของเลี้ยงเมียสู้ อ่าหาเงินเลี้ยงผัวเจ้าของหาเงินเลี้ยงเมียสู้มันบ่มีแม่นบ่พี่น้อง บ่มีแม่พระแบบนั้นอีกแล้ว ดากะ ได้ยินมันเว้าโทรมาดาก็เกือบลิโตนซาดาก็เกือบให้มันเกือบลิโตนมัน อ่ะบัดนี้ดาก็เลยคิดได้ดาก็เลยโทรเช็คทางบ้านมันเนาะ ที่ไหนได้มันก็อยู่น้ำกันมันก็หาเงินเลี้ยงเขาที่มันหวานบ่สำบายก็อีเมียสู้ล่ะบ่สำบายมันพาเมียอีเมียสู้ไปโรงพยาบาลอ่ะ ดาเกือบเป็นควายอีกแล้วพี่น้องแต่ว่าดาดีใจที่ดายังหนักแน่นเจ้าของยังเอาโตเจ้าของหักเจ้าของตอนนี้คือดาขอหันมาหักเจ้าของ ฝากถึงแม่เร็ว